สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องมะลิโตเป็นสาวทำบุญให้พ่อ ปอ ทฤษฎี ตั้งใจเก็บเงินจากละครครั้งแรก เวลา 7 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว กับการจากไปของพระเอกชื่อดัง ปอ ทฤษฎี สหวงษ์ที่จากไปเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2559 แม้ปอจะจากไปแต่ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนในครอบครัวแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง วันที่ 18 มกราคม 2566 เป็นวันครบรอบการจากไป 7 ปีของ ปอ ทฤษฎี โดยโบแวนด้าน้องมะลิพาขวัญและครอบครัว ได้จัดพิธีทำบุญให้กับ ปอ ทฤษฎี ซึ่งแม่โบก็ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า ซึ่งแม่โบก็ได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าครบ 7 ปีพ่อปอ พร้อมแท็กหา ปอ ทฤษฎีด้วย หลายคนที่ติดตามต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิ คิดถึงคนบนฟ้าจัง อีกท่านบอกว่าตำนานดาราที่มีคนรักมากๆ เทวดาปอ อีกท่านบอกว่าเห็นมะลิก็คิดถึงปอทุกครั้ง อีกท่านบอกว่าความทรงจำใน Facebook มันแจ้งเตือนทำให้รู้ว่าวันเวลามันผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ทำไมยังคิดถึงเสมอ อีกท่านบอกว่าเข้มแข็งไว้นะลูกพี่ลิ สีหน้าและแววตาพี่เห็นมันบอกหลายล้านความรู้สึกเลย เป็นกำลังใจให้แม่โบด้วยนะครับ เป็นต้น สำหรับน้องมะลินั้นได้รับความเอ็นดูจากแฟนๆ มาโดยตลอด ล่าสุดโบแวนด้าก็ได้เผยคลิปเบื้องหลังความน่ารัก ในขณะที่น้องมะลิตั้งใจทำเงินขวัญถุงจากละครเรื่องแรกที่ได้เล่น พร้อมตุ๊กตาที่วาดเองให้กับพี่จ๋าเป็นการตอบแทน โดยเขียนข้อความไว้ว่าเบื้องหลังทำเงินขวัญถุงละครเรื่องแรก ให้พี่จ๋าพร้อมตุ๊กตามะลิ ขอบคุณพี่จ๋าทุกคนนะคะที่ยังเอ็นดูและคอยส่งมอบกำลังใจผ่านข้อความมาให้หนูมะลิ งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งรูปหัวใจให้รัวๆ ทั้งยังบอกด้วยว่าเป็นภาพที่ดูแล้วต้องยิ้มตามในความน่ารักน่าเอ็นดู ที่น้องมะลิตั้งใจทำจริงๆ ครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก latestnewsroom.info ขอบคุณครับ